สวัสดีครับ ขอ
สวัสดีครับ
ขอติดรถไปทุกคนนะครับ
อ่าลงไหนฮะ ไปหาดใหญ่นะครับคันนี้
ครับได้ครับไปย่าย
ครับ หาดใหญ่
อ๋อโอเค
อันนี้ อันนี้
ครับ
ถ่ายตัวเองมั่งนี้นะจะได้
ผมเขินนะ
เขินเอาเขินไหมเขินไหมเขินกล้อง
ไม่คนละ นี่คือแอดมินของเรานะคะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
ระบบซูมฮะซูม
เอ้ย ตกใจเลย ผมลุงนกนะครับ
ครับ โก้ครับ
โอเคค่ะ
ปูเป้ค่ะ
โอ้โห
เป้โอ้
ดูคลิปมาหลายวันเพิ่งรู้จักชื่อ อ่ะว่าอะไรนะ
ตาไม่มีอะไรครับ ดูดมันดูดเสียงอัตโนมัติ
อ๋อมันดูดเสียงอัตโนมัติ
อะไรอ่ะ
วันนี้เช้าวันที่สิบสี่นะครับ
ครับ
วันครอบครัว
ครับวันครอบครัวเราจะครอบครัวเราจะไปไหน
สิบสี่แล้วเหรอ วันนี้
เดี๋ยวเช้านี้เราไปจ่ายตลาดกันก่อน
ไปลาดครับคนใต้ไปลาด
ไปละ อ๋อโอเคครับ
ไปลาด แล้วยังไงอ่ะ
วันนี้ พี่ม้าสละสิทธิ์ใช่ไหมครับเช้านี้
อ่าฝรั่งอยากจะพักชิว
อ่านหนังสือ
อืม
เงียบๆอยู่กับตัวเอง
ๆอืมไม่ใช่แห่กันไปทุกที่แบบคนไทย ฝรั่งบอกขอฉันอยู่เงียบๆคนเดียวได้ไหม
แห่ไปแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องด้วยอีกต่างหาก
อืม
สงสาร เออ
ไม่ต่อแล้วครับ ไม่เพื่อ
อืม อืมไม่ต้องต่อแล้วครับเดี๋ยวคุยกันไปเรื่อยครับ
อืม
โพสยังไง
อืม
นอนสบายไหมครับเมื่อคืน
แล้วก็ไปที่กด
สบายครับนอนเหมือนเดิม
นี่
เรารู้สึกหลับหลับลึกขึ้น
เมื่อคืน เมื่อคืนเสียเยอะไหมครับ
โอ้โห ชีวิตติดลมฮะ
ชีวิต
วันนี้เขาโพสต์อยู่
เมื่อคืนขาลง
ขาลง ไม่กล้าเนรคุณคุณแม่
คืนนี้แก้ คืนนี้แก้ตัวนะ
เออครับ แก้ตัววันนี้เดี๋ยวเอาจริงเดี๋ยวร่างทองประทับเลย
นี่
งั้นเดี๋ยวเข้าไปดู อ๋อนี่ไง
ทำเพลงประกอบ
โอ้ชุมพรขอพรที่แสนสุดดี สุราษฎร์ธานีเมืองคนดีที่สุดสดใส
อืม
นครศรีธรรมราช
จำไม่ได้ต่อไป
เนี่ยกำลังจะเปิดเนี่ยเรา
อืม
เอาเครื่องนี้ก็ได้
มีคอรัสด้วย
อืม
คอรัสนี่ import มาจากสวีเดน
ขอรัดคนสวย งั้นฮะ
ต้องเต้นท่านี้ด้วย
อืม เอ๊ะเรายังไม่ได้ประลองกันเลยนะเนี่ยเนี่ยเขาอุตส่าห์สร้างไว้ให้แท่น
ไปลอง
โอ้ผมชุดกับลุงม้าไปแล้ว
บาสเนี่ย
เออเขา
เมื่อวาน
เหรอ
เล่นเมื่อวานแล้ว
ดูกันเมื่อวานแล้ว
เหรอ
ตัวเองอะมัวแต่นั่งห้องแอร์
ลุงนกอยู่ข้างใน
โอ้เหรอ
โอ้โ
อะ
โอ้
หย
มีแป้นบาสด้วยอืม
เย็นนี้สิเย็นนี้
โอเคโอเค นี่มา
วันครอบครัวไง
เมื่อเช้ามีพระมากวาดถนนเออ
เหรอ
เอาถุงมาหรือเปล่า
เอามาค่ะ นี่
ใส่ไปในกระเป๋า เขาก็มีถุงให้อยู่แล้ว
เอาไปเผื่อ
เผื่อใส่
เดี๋ยวแม่แม่ลงตลาดเดี๋ยวผมเอาน้ำเอาขวดไปกรอกน้ำนะ น่าจะอยู่ในตลาดอยู่
ผ้ายังไม่ซักนะ
บายบายครับ
ผู้ตรวจสอบขอตรวจสอบก่อนก่อนที่จะลงโพสต์ค่ะ
อืม
ชายทะเลปากบี้
ที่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  เนี่ยทอดเนี้ย
เนี่ยมาซื้อกล้วยตรงเนี้ย
สุราษฎร์ธานี สุขสดใส
โอ้พังงาพัดอุไรพี่งงงันภูเก็ตเกาะสวรรค์วิลาวันไม่มีสองน้องน้องจ๋าเหมือนน้ำตาพี่ตกน้อง ต้องจากน้อง
ปรบมือยังไม่เข้ากับจังหวะเลยเรา
<laughs> ตรังเหมือนจะย้ำให้พี่ติดตึงแต่คิดถึงพัทลุงและสงขลา สตูลปัตตานียะลาโสพีตรึง
ข้างหลังข้างหลัง
บางนารา
มีวาสนาคงมาอีกที
จากใต้
นู่นนู่นทัวร์เดอฟรองซ์
จะไม่ขอลืม เสน่ห์ติดเตือนชั่วเดือนและปี มนรักปักใต้ใจมันผูกพันเสมอชีวีตราบชั่วชีพนี้จะมีลืม
ไปตลาดไหนเนี่ย
ตลาด บ้านน้ำเค็ม ไม่รู้
ใช่เปล่า
อ่ะจบแล้ว
จบละ เพลงเขามีลิขสิทธิ์หรือเปล่า
อ๋อไม่มี
ไม่น่ามี
ไทยไทยเอามา cover ครับ ไทยธนาวุฒิ
สัญญาสองเราเมื่อสายัน
จากน้องสาม
ปี อยู่วงดนตรีหาเงินมามั่นขวัญตา วิหกลับคอน ดังพยอนกลับนาทอน้องแก้วตาสัญญา ของอ่อนเจ้าอยู่แห่งไหน หัวใจเลือดลอย พี่บุญน้อยลงคอยทั้ง คืน
จ้าจ้าเรายัง
รอยรัก
รีบรีบ
สลักฝังรักให้สามชื่อ
เจ้าแปรไป
หัวใจเหมือนถูกปืนแทบล้มทั้งยืน สะอื้นอกตรม จากไรไปหา เงินตราชั่วชม วิมานที่ลมลืมสัญญาเมื่อสายัน
อ่ะพร้อมกันเลย จ้าจ้าจ้า
ดาดาดาปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊มปะดาดัมปั๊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 มปะดาดัมปั๊ม
แทบแทบ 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 ไม่ขี้จิ้งจก
ลืมรอยรัก ที่สลักฝังรักให้สามชื่อ เจ้าแปลไป
ช่วงนี้ฟังยาวๆกันไปเลยครับสองเพลง
แทบล้มทั้งยืน
อ๋อจะไม่ตัดเลยเหรอ
ไม่ตัดเลย
จากไรไปหา เงินตราชื่นชม วิมานที่ลมลืมสัญญา เมื่อสายัน
จ้าจ้าจ้า
จ้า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  จ้าจ้าจ้า
แทบแทบ แทบแทบ โอ้ แทบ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 
เย
จบไปแล้วครับสองเพลง
้
นี่
ยี่สิบห้าปีมันถึงจะได้กินลูกเขา
อืม โอ้โห
พอ
อันนี้คือเกร็ดความรู้ครับ
อ๋อเพิ่งอ่านมาเมื่อกี้
ช่วงเราอยู่ในช่วงสาระมีอยู่จริงครับ
สาระมีอยู่จริง
คือพอได้ลูกเนี่ยก็จะมาทำอ่าลูกชกใช่ไหมมาทำ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เหมือนลูกลูกชิดอ่าคล้ายๆกันแต่ว่ายี่สิบห้าปีเนี่ยมันถึงจะออกลูกพอออกลูกเสร็จปีที่หนึ่งปีที่สองแล้วปีที่สามมันก็จะยืนต้นตาย
ลูกชิดอ่าคล้ายๆลูกชิด อ
อ๋
อืม
ืม
อ
มันก็จะได้ทำเป็นน้ำตาลชกแล้วก็เป็นอ่า
มีหน้าถึงมีราคาสูงอืม
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องซื้อแล้วเราก็ต้องชิม
คือ คนที่เกิดมาพร้อม ต้นมันก็กว่าจะได้กินก็โตเป็นผู้ใหญ่ยี่สิบห้าปีแล้วจะได้กินอีกทีก็อายุห้าสิบ
ใช่ใช่ครับ
ชีวิตหนึ่งกินสามรอบพอ
ถ้าโปะ
จบตาย <laughs> คนตาย
บ้าเหรือ มันจะมาขึ้นอะไรทีเดียว
ตายเลยเหรอ ก็ปลูกหลายๆต้นสิครับโอ้โห
ครับ
เออ
ปลูกปีละต้นนี่ฮะโถคุณก็
อ๋อ อ๋อครับโอ้จริงจริงจริงว่าผมนี่มัน
เราจะกินได้แค่ช่วงนี้นะคะ
อืมช่วงนี้เหรอ
เออ
คือช่วงช่วงหน้าหนาวเขาถึงจะออกลูกออกดอกออกผล
อ๋อ
อ๋อช่วงนี้คือต้นต้นร้อนต้นร้อน
หน้าร้อน เออ
คือ ใช่ปีละต้นเราก็ได้กินแหละ
อืม
ได้กินทุกปีแหละ
เออ
ใช่
อ๋อต้องเออใช่ต้องต้องปลูกหลายๆทุกๆปี ก็จะได้กินทุกปี
อ่า ครับ
ใช่
เออ ถ้าปลูกต้นเดียวก็ยี่สิบห้าปีกินที
ครับเขินเลย
ใช่
ข้างหลังมันก็ได้โกนหนวดแล้วนะแม่
เอ้ยใจ
ดีมาก
เอ้ย
มัน อ่าต้นต้นชกนี่มันไม่ได้ปลูกกันได้นะ
รักอะไรนะวะ
เพราะว่ามันจะขึ้นที่เขาหินปูน
อ้าว
อืมใช่
เหรอ
อ่าเพราะฉะนั้นต้องไปเก็บต้นชกจะไม่มีใครเป็นเจ้าของ
อ๋อเหรอ
มันจะขึ้นตามธรรมชาติ
ถือว่าเป็นต้นไม้สาธารณะ
ใช่
อ๋อเหรอเพิ่งรู้เนี่ย
แต่เขาก็จะมีเขาเรียกอะไรมารยาทในการเก็บคือถ้ามองขึ้นไปถ้าใครมีกระบอกน้ำตาลของคนอื่น
อืม
อืม
อยู่แล้ว
แขวนอยู่อ๋อ
ก็จะไม่ไปเก็บเขาก็จะไปอันอื่น
อ๋อ เนี่ยถึงละไอ้บ้านน้ำเค็ม
เออ
ครับผม
อ่าถึงตลาดแล้วนะ
นะ
ตอนนี้เรามาตลาดสด
ใช่เดี๋ยว
บ้านน้ำเค็ม
ผมส่งแม่แล้วเดี๋ยวผมไปกรองน้ำก่อนอ่ากรองน้ำ
กล่องน้ำ
น้ำหยอดเหรียญใช่
อ๋อ อ๋อแล้วมี
ขวดละบาทเอง
เอาไว้ต้มเอาไว้ต้ม
เอาไว้ต้ม
เพราะว่าเรากินกาแฟกันดุเดือดมาก
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวลงนะ
ไหนจะเย็นไหนจะเช้าไหนจะเย็นไหนจะเช้า
เออ
ตลาดน่าจะมี
กินกันทั้งวี่ทั้งวัน
อ๋อซ้ายข้างหน้านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ไหมไม่ใช่เลยเลย
จอดซ้อนคันปรับห้าร้อย
ป้าต้องใช้เหรียญ
โอ้นี่นี่นี่ตะกร้อเมื่อกี้ก็ขับเลย
อ่ามีเหรียญอยู่ในกระเป๋าอยู่จ้ะที่เรา
อันนี้ตะ
กำลังมองหาตู้น้ำ ข้านอนมุงสีสาย
มาถึงตลาดแล้วครับสถานีไก่ทอดก็มี
นี่
อ่า
ตลาดสด
ครับผม
โอเค
ป้าหาที่จอด
ข้าวเหนียวส้มตำก็
ไก่ทอด
เอาพี่ม้าชอบกินข้าวเหนียว
น้ำพริก
ดูสักรอบ
ผักยังพอมีอยู่ คนไม่ค่อยเยอะ วันนี้วันหยุด
เออแต่วันนี้เรามีแกงอยู่นี่ น้ำพริกมีอยู่นิดเดียวแต่เรามีแกงอยู่นะ หมดแล้ว ไม่มีอะไรเลย มีตลาดอื่นไหม ระวังหลัง
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสดบางม่วงนะครับ เดี๋ยวไปเดินดู ร้านอื่นๆ เออ น้ำตาลชกอาจจะมีนะเข้าไปดูไหม
ไม่มีหรอก
เม็ดมะม่วงอ่ะ เรามุ่งหน้ากันต่อครับ ไปตลาด
ตะกั่วป่า
ตะกั่วป่า
เทศบาลตำบลตะกั่วป่า
ครับ
อ้าไฟแดง
ตะกั่วป่านี่เป็นอำเภอใช่ไหมใหญ่น่าจะใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่าครับใหญ่กว่าเพราะเมืองก็ใหญ่กว่า
อืม
ตลาดสดเทศบาลตำบลนี่จะใหญ่
อืม ตกลงพวกเรา
เราเป็นพวกนักนักต้มตุ๋น
ไม่ไม่กิน เราไม่กินทอด
ใช่เราไม่กินทอดเราเป็นพวกนักต้มตุ๋น
บ้านเราชอบต้มต้ม
ต้มกับตุ๋นอย่างเดียว
ต้มกับตุ๋น
ต้มตุ๋นตุ๋น กลายเป็นต้มตุ๋น
นี่เราเข้าเขตตะกั่วป่าแล้วครับ
เขา ใช่ครับ มาทำที่นี่
เออนี่ขวามือคือโรงพยาบาลตะกั่วป่า
สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข
วันนี้วันที่สิบสี่เขาเล่นน้ำกันไหมเล่นน้ำกันอยู่ใช่ไหม
เล่น ก็เล่นอยู่ยกเว้นพวก หัวหินใช่ไหมคราวที่แล้วอ่ะที่เขาไม่ได้ให้เล่นอ่ะเล่นแค่วันเดียว
เหรอ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ ฝรั่งไม่อยากเปียก
อืม แต่ตอนนี้เราได้รับ อะไร ได้รับเป็นมรดกทางวัฒนธรรม
ร่วม
วันสงกรานต์แล้วนี่ใช่ไหม ปีนี้เราก็เลยเรียกว่าวันมหาสงกรานต์
ใช่ มหาสงกรานต์
เพื่อเฉลิมฉลอง เดินดูตลาดในตัวอำเภอตะกั่วป่าครับ มีอะไรบ้าง เหลือนิดหน่อย ส่วนใหญ่ก็จะเก็บไปหมดแล้ว บางร้านก็ตั้งประจำว่า ผักผักผัก
ขนมจีนไปกินกับแกงไหมหรือจะกินกับข้าว
ก็ได้นะ พอได้อยู่เราจะทำเพิ่มอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
มันก็ต้องทำให้หมด
เออ แม่อะไรได้ช่วยหา
มะเขือพวง
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
มีแต่ตะไคร้กับใบมะกรูด
เอามาก่อน
เอาแบบไหนแม่แบบไหน
แค่นั้นแหละรอบเดียว
นี่ค่ะ เป็นมะกรูดห้าบาทนะ
โอ้โหพริกอะไรเนี่ย ใหญ่จัง
อืม
สิบบาทค่ะ
อืมน่ากินจะเอาป่ะ
อืม
เอานี้เอานี้เอานี้มั่งนะ
เออเออ
เออเออเออ
น่าเอาไปต้มก็อร่อยนะ
เออเอาไปแกง
อืม
อ่าใช่แกงก็ละจ้าสิบบาท
สิบบาทนะ
อ่ะแม่มา
อืมไป
<laughs>
นี่ไง
อ่าตู้รับบริจาค เอ้าเขาไม่ได้เอาเหรียญมา
ตอนแรกกลับไม่น่าเดี๋ยวเขากลับ รออยู่ น่ากลัวนั่งกลัวอยู่แต่ว่ายังไม่ไม่กลับก่อน
โอ้ใบใหญ่
นี่ไง
เก็บได้ไม่นาน
อืมซื้อเท่าที่
ซื้อขนมกินกันแล้วอะไรอ่ะ
ลูกชุบเอาไปให้ลุง
ลุงม้า
ไปให้ลุงม้าดูด้วยลูกชุบ
อืมลุงม้าเคยกินป่ะ เคยอยู่มั้งเคยเห็นอยู่มั้ง
เคยเห็นแต่อันนี้เขาทำเป็นชิ้นใหญ่ๆ
ไม่ได้มันกินแม่หรอก เห็ดหอมสด
เห็ดหูหนู อ๋อเห็ดหอม
เอาขนมจีนมาเข่งไหมเอาเข่งเล็กกับเข่งใหญ่
เท่ากันใช่เหรอ
ไม่เท่าอันนู้นเข่งใหญ่
อ๋อ อ๋อเห็นเห็นแต่เห็นแต่ถาดตรงนี้
มีเนื้อทอดหมูทอดอะไร มันไม่มีอะไรเลย
มากี่โมง กับข้าวอ๋อ กับข้าวมาแล้วครับกับข้าวโอ้ย
อันนี้อันนี้ขนมขนม สนใจไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
โอ้ของที่มีขาย หลายอย่างอะนะโห
คือ
ที่ก็มีขาย
ขายที่ด้วยเหรอ
เออแต่ต้องไปดูสินค้าที่ ที่อื่น
อืม
ถ้าไม่สามารถยกมาวางได้
วนไปตลาดเดิม หวังว่าคงจะไม่หมดไม่ก็ดู พวกอะไรข้างทางก็ได้
ลุงนกเอามาแขวนไว้นี่ก็ได้ค่ะจะได้ไม่นั่น โทษนะแม่